วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ มาเจาะลึกกัน เป็นเอกสารที่อธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า Headache Relief Subtle Energy Mandala
ครับ
หรือถ้าจะให้แปลตรงๆเลยก็คือ ภาพพลังงานละเอียดเพื่อบรรเทาอาการปวดศีรษะ คือแค่ชื่อก็พอจะเดาทางได้นะคะ แต่พอได้อ่านรายละเอียดแล้วเนี่ย โห มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าแค่การดูภาพสวยๆ เยอะมากเลย
ใช่เลยครับ เพราะแนวคิดหลักที่เอกสารนี้นำเสนอนี่คือภาพนี้มันไม่ใช่แค่ภาพวาดธรรมดา แต่เป็นเหมือนเครื่องมือที่ถูกเข้ารหัสด้วยความถี่บางอย่าง ที่เขาออกแบบมาเพื่อลดความตึงเครียดโดยเฉพาะเลยครับ
อ๋อเหมือนมีข้อมูลซ่อนอยู่ในภาพอย่างนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ หัวใจของเรื่องนี้ก็คือ แนวคิดที่ว่า พอเราเปิดดูภาพนี้ปุ๊บ มันจะปล่อยสิ่งที่เรียกว่าสนามพลังงานละเอียดออกมา แล้วสนามพลังงานที่ว่าเนี่ยก็จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับสนามชีวภาพหรือ biofield ของเราโดยตรง
แล้วความรู้สึกมันจะเป็นยังไงคะ
ในเอกสารเขาบรรยายไว้เหมือนกับว่า มีคลื่นเย็นๆ เข้าไปช่วยลดความหนักในศีรษะ แล้วก็ค่อยๆ ปลอบประโลมระบบประสาทที่กำลังทำงานหนักให้ผ่อนคลายลงอะครับ
น่าทึ่งมากเลยนะคะ คือมันข้ามจากการรับรู้ด้วยตาไปสู่การปฏิสัมพันธ์เชิงพลังงานเลย งั้นเรามาค่อยๆ แกะดูกันทีละชั้นดีกว่าค่ะว่ากลไกที่เอกสารอธิบายไว้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วเขาพยายามจะเชื่อมโยงเรื่องต่างๆ ตั้งแต่กายภาพ ไปจนถึงพลังงานละเอียด เข้าไว้ด้วยกันได้ยังไง
ได้เลยครับ เริ่มจากต้นตอของปัญหากันก่อนเลยดีกว่า
โอเคค่ะ ตามข้อมูลที่เรามีต้นเหตุของอาการปวดศีรษะในมุมมองนี้เนี่ย เขาอธิบายด้วยคำว่า neural dysynchronization ซึ่งถ้าให้ดิฉันลองเดา มันคือความไม่สอดคล้องกันของสนามไฟฟ้าในสมอง คือเหมือนกับว่าคลื่นสมองในส่วนต่างๆ มันทำงานไม่เป็นจังหวะเดียวกัน จนระบบประสาทเสียสมดุล แล้วก็เกิดเป็นแรงกดดันขึ้นมา ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนมีวงออร์เคสตรา ที่นักดนตรีทุกคนต่างคนต่างเล่น ไม่ฟังจังหวะของคนอื่นเลย เสียงที่ออกมามันคงจะวุ่นวายโกลาหลน่าดูเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห เห็นภาพเลยค่ะ คงจะปวดหัวกว่าเดิมอีกนะคะเนี่ย
ใช่ครับ <laughs> หัวเราะเบาๆ ในเอกสารนี้เขามองว่าสภาวะในสมองตอนปวดหัวก็คล้ายๆกันเลย คือมีความโกลาหลของคลื่นไฟฟ้าเกิดขึ้น และจุดนี้เองครับ ที่ตัวมันดาลาหรือภาพวงกลมเนี่ยเข้ามามีบทบาท โดยเขาบอกว่าภาพนี้ถูกเข้ารหัสด้วยสิ่งที่เรียกว่า Coherence Restoration Pattern หรือก็คือรูปแบบการฟื้นฟูความสอดคล้อง
อ๋อ อ
ซึ่งก็คือการพยายามเข้าไปเป็นวาทายกร ให้กับวงออร์เคสตราที่วุ่นวายในหัวเรานั่นเองครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วคำถามสำคัญก็มาถึง มันทำหน้าที่วาทายกรได้ยังไงคะ แค่การมองภาพเนี่ยนะ กลไกเบื้องหลังมันคืออะไรคะ
ตามหลักการที่เขาอธิบายไว้นะครับ พลังหลักๆเนี่ยมาจากองค์ประกอบในภาพเลย ส่วนที่เด่นที่สุดก็คือรูปทรงเรขาคณิตที่อยู่ตรงกลาง หรือที่เรียกว่า Sacred Geometry
ในภาพนี้เป็นรูปดอกบัวซ้อนกันหลายชั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ เอกสารอธิบายว่ารูปทรงนี้ทำหน้าที่เหมือนสนามรวมคลื่น หรือจะนึกภาพว่าเป็นเหมือนจัตุรัสกลางเมืองก็ได้ครับ ที่ดึงดูดพลังงานไฟฟ้าที่กำลังสับสนวุ่นวายให้ไหลมารวมกันที่จุดศูนย์กลาง
อ๋อ คือดึงความวุ่นวายเข้ามาสู่ศูนย์กลางก่อนเพื่อที่จะจัดระเบียบใหม่
ประมาณนั้นเลยครับ จากนั้นก็ค่อยๆ จัดระเบียบ แล้วปล่อยพลังงานนั้นกลับออกไปเป็นระลอกคลื่นที่สงบ และเป็นระเบียบมากขึ้น คล้ายๆ เวลาเราโยนหินลงไปในน้ำนิ่งๆ แล้ววงน้ำมันก็ขยายออกไปอย่างนุ่มนวล
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการเปลี่ยนสภาวะจากโกลาหลไปสู่ความสมดุล โดยใช้รูปทรงเรขาคณิตเป็นเครื่องมือ แต่ในภาพมันไม่ได้มีแค่รูปทรงนี่ค่ะ มันมีเรื่องของสีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยเฉพาะสีเขียวที่เด่นมากๆเลย
ใช่ครับ และนี่เป็นอีกชั้นของกลไกที่น่าสนใจมากๆ สีเขียวที่ใช้นี่ไม่ใช่แค่การเลือกสีเพื่อให้ดูสบายตานะครับ แต่เอกสารระบุชัดเจนเลยว่าเป็นช่วงคลื่นแสงเฉพาะ คือระหว่าง 530 ถึง 560 นาโนเมตร
โห การระบุตัวเลขนาโนเมตรนี่มันให้ความรู้สึกทางวิทยาศาสตร์มากๆเลยนะคะ แล้วความพิเศษของช่วงคลื่นสีเขียวนี้คืออะไรคะ
ตามข้อมูลที่เรามีนะครับ ความพิเศษของมันคือการสั่นพ้อง หรือการมี resonance ตรงกับ 2 สิ่งสำคัญมากๆ 1 คือความถี่ของหัวใจ หรือที่ในศาสตร์พลังงานเรียกว่า heart chakra
อืม
และ 2 คือมันสอดคล้องกับสนามแม่เหล็กโลก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Schumann resonance ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นชีพจรของโลกเราเลย
เดี๋ยวขอตามประเด็นนี้แป๊บนึงนะคะ แปลว่าจากแค่การมองสีเขียวช่วงคลื่นหนึ่งเนี่ย มันกำลังจะเชื่อมโยงการทำงานของสมองเราเข้ากับหัวใจ แล้วยังลากยาวไปถึงการเชื่อมโยงกับสนามพลังของโลกทั้งใบเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เป็นแนวคิดที่สเกลใหญ่มากๆเลยนะคะ
ใหญ่มากครับ มันคือการสร้างสะพานเชื่อมโยงกันเป็นทอดๆเลย แนวคิดที่เอกสารนำเสนอก็คือ คลื่นสีเขียวเนี้ยจะทำหน้าที่เหมือนตัวจูนสัญญาณ ช่วยปรับจูนร่างกายของเราให้กลับมาเชื่อมต่อกับจังหวะของโลกอีกครั้ง
แล้วผลที่ตามมาล่ะคะ พอทุกอย่างมันเชื่อมกันแล้ว
พอสมองกับหัวใจเริ่มทำงานสอดคล้องกัน หรือที่เรียกว่า heart-brain coherence เนี่ย มันก็จะไปกระตุ้นระบบประสาท parasympathetic
อ๋อ ระบบที่ทำให้ร่างกายผ่อนคลายใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นระบบที่สั่งให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักและผ่อนคลาย ผลที่ตามมาก็คือ ความดันลดลง กล้ามเนื้อรอบๆศีรษะและต้นคอคลายตัวลง พอความตึงเครียดทางกายภาพมันลดลง อาการปวดก็จะค่อยๆ บรรเทาลงไปเองตามธรรมชาติครับ
เป็นการอธิบายที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันหลายมิติมากเลยค่ะ จากแค่ภาพหนึ่งภาพ มันโยงไปถึงเรื่องคลื่นสมอง เรขาคณิต คลื่นแสง ชีววิทยาของหัวใจ ไปจนถึงฟิสิกส์ของโลกเลยทีเดียว แต่นี่เหมือนจะยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะในเอกสารมีการพูดถึงระบบที่ซับซ้อนกว่านี้อีก
ถูกต้องครับ ที่เราคุยกันไปคือส่วนของตัวภาพ ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นส่วนที่ทำงานแบบ passive คือผ่านการมองเห็นเฉยๆ แต่เอกสารยังพูดถึงการที่ภาพนี้ถูกฝังอยู่ในระบบที่ทำงานแบบ active ที่เรียกว่า orgononics
Orgononics
ครับ ซึ่งมีส่วนประกอบอย่าง Star Hollow Vortex Coil แล้วก็ Harmonizer ด้วย
ชื่อนี่ฟังดูเหมือนเทคโนโลยีจากหนังไซไฟเลยนะคะ หัวเราะ <laughs> พวกคอยล์หรือ harmonizer นี่มันเข้ามาเสริมการทำงานของภาพ Mandala ยังไงคะ
ตามที่เขาอธิบายไว้นะครับ คือระบบนี้จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบ Pulse หรือ PEMF ขึ้นมา ลองนึกภาพเหมือนมีคลื่นแม่เหล็กที่กระพริบเป็นจังหวะเบาๆ อ่อนๆ ครับ
อืม
จากนั้นเทคโนโลยีในระบบจะแปลงจังหวะแม่เหล็กพื้นฐานนี้ ให้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Bioelectric Alignment Field หรือสนามปรับสมดุลไฟฟ้าชีวภาพ
มันต่างกันยังไงคะ
มันเป็นสัญญาณที่ซับซ้อนขึ้น เพื่อให้ร่างกายเราเข้าใจและปรับจูนตามได้ง่ายขึ้นครับ เหมือนเปลี่ยนจากเสียงเคาะจังหวะธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นท่วงทำนองที่ไพเราะ แล้วก็มีความหมายมากขึ้น
อ๋อ เท่ากับว่ามันมีเทคโนโลยีที่เป็นฮาร์ดแวร์เข้ามาทำงานร่วมด้วย ไม่ใช่แค่ตัวภาพอย่างเดียว แล้วสนามพลังงานที่ว่านี้มันส่งผลต่อร่างกายเรายังไงคะ เอกสารบอกว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆไหลผ่านเส้นประสาท
ใช่ครับ เขาอธิบายว่าพลังงานนี้จะถูกส่งผ่านไปตามเส้นพลังงานรอบศีรษะ และแนวกระดูกสันหลัง ที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกคือ มันไม่ได้หยุดแค่ระดับกายภาพนะครับ แต่ยังอธิบายผลกระทบในระดับที่เรียกว่าจิตพลังด้วย
จิตพลัง
ว่าสนามพลังงานนี้จะช่วยปลดปล่อยแรงกดดันทางความคิดหรือ mental pressure ที่สะสมอยู่ในสมองส่วนหน้า
สมองส่วนหน้า ส่วนที่เกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ การวางแผน ความกังวลต่างๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
อ๋อ เหมือนกับเวลาเราเปิดแท็บในเบราว์เซอร์ไว้เยอะๆ แล้วเครื่องมันทำงานช้าลงหรือเปล่าคะ การปลดปล่อยแรงกดดันนี่ก็เหมือนการช่วยปิดแท็บที่ไม่จำเป็นเหล่านั้นลง เพื่อให้สมองได้พัก
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ ใช่เลย พลังงานความคิดที่เคยอัดแน่นอยู่ในหัว จะถูกเปลี่ยนให้เป็นคลื่นเบาๆ แล้วไหลกลับลงไปที่ศูนย์กลางที่หัวใจ ทำให้เกิดความรู้สึกที่เอกสารเรียกว่า หัวโล่ง แต่หัวใจอุ่นไปพร้อมๆกัน
หัวโล่ง หัวใจอุ่น เป็นการอธิบายความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันระหว่างสมองกับหัวใจได้เห็นภาพมากเลยค่ะ ซึ่งก็สมเหตุสมผลนะคะ เพราะเวลาเราเครียดหรือปวดหัว เรามักจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันไปกองรวมกันอยู่ที่หัวจริง
ครับ การที่บอกว่ามันช่วยให้พลังงานไหลลงมาที่หัวใจ ก็เป็นการอธิบายความรู้สึกผ่อนคลายในเชิงพลังงานที่เห็นภาพดี
ๆ และเหมือนจะมีอีกกลไกหนึ่งที่พูดถึงคลื่นสมองโดยตรงด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ประเด็นสุดท้ายที่เอกสารกล่าวถึง คือเรื่องของคลื่นสมองโดยตรงเลย โดยระบุว่าความถี่ที่ถูกเข้ารหัสไว้ในภาพมันดาลานี้ ถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับการสั่นของคลื่นสมองในย่านที่เรียกว่า alpha theta band
แอลฟาเซตา
ครับ ซึ่งอยู่ระหว่าง 7-8 เฮิรตซ์ สภาวะนี้เป็นสภาวะที่เราจะเข้าถึงได้ตอนที่จิตสงบมากๆ แต่ยังคงตื่นรู้อยู่ คล้ายๆ กับตอนที่เราทำสมาธิลึกๆ หรือตอนใกล้จะเคลิ้มหลับนะครับ
คนส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาฝึกฝนสมาธิเป็นปีๆเลยนะคะ กว่าจะเข้าสู่สภาวะแบบนั้นได้ แปลว่าเอกสารกำลังเสนอว่า นี่เป็นเหมือนทางลัดที่ใช้เทคโนโลยีเพื่อนำสมองของผู้ใช้เข้าสู่สภาวะสงบลึกแบบนั้นโดยอัตโนมัติเหรอคะ
แนวคิดเป็นแบบนั้นเลยครับ คือใช้การกระตุ้นจากภายนอกเพื่อเหนี่ยวนำให้สมองปรับคลื่นของตัวเองตาม และมันยังไปไกลกว่านั้นด้วย ด้วยการบอกว่าการสั่นสะเทือนในระดับนี้ยังช่วยปรับสมดุลการไหลเวียนของน้ำในสมอง หรือ cerebral spinal fluid ด้วย
โห อันนี้คือการอ้างอิงถึงกลไกทางสรีรวิทยาที่จับต้องได้จริง ๆ เลยนะ
ใช่ครับ ซึ่งการไหลเวียนที่ดีของของเหลวนี้ มีผลโดยตรงต่อการลดแรงกดดันในระบบประสาทส่วนกลางทั้งหมด
พอมาถึงตรงนี้จะเห็นเลยว่าคำอธิบายทั้งหมดมันพยายามถักทอเรื่องราวเข้าด้วยกันอย่างเป็นระบบมากเลยค่ะ ตั้งแต่ระดับนามธรรมอย่างเรขาคณิตพลังงาน ไปจนถึงสิ่งที่วัดค่าได้จริงอย่างคลื่นแสง คลื่นแม่เหล็ก คลื่นสมอง แล้วก็การไหลเวียนของของเหลวในร่างกาย
ถูกต้องครับ
เพื่อสร้างภาพรวมของการทำงานที่ครอบคลุมทั้งร่างกาย จิตใจแล้วก็พลังงานเลย
ใช่ครับ มันคือการพยายามจะแก้ปัญหาจากทุกทิศทางพร้อมๆกัน ทั้งในระดับมหภาคอย่างการเชื่อมเรากลับไปหาสนามพลังของโลก และในระดับจุลภาคที่เล็กมากๆ อย่างการสั่นของคลื่นสมองและการไหลของของเหลวในตัวเรา ซึ่งนี่คือหัวใจของแนวคิดแบบองค์รวมเลยครับ คือการมองว่าทุกอย่างเชื่อมโยงกันและส่งผลกระทบถึงกันหมด
ถ้าให้สรุปจากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ Headache Relief Mandala นี้ก็ถูกนำเสนอในฐานะเครื่องมือที่ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างสมองที่วุ่นวายของเรากับจังหวะที่เป็นธรรมชาติของโลก
อืม
โดยมีสมมุติฐานหลักว่า เมื่อคลื่นของทั้งสองสิ่งนี้กลับมาสั่นพ้องต้องกันอีกครั้ง ความไม่สมดุลที่แสดงออกมาในรูปของความเจ็บปวด ก็จะค่อยๆ คลายตัวลงกลายเป็นความสงบนิ่ง
เป็นการสรุปที่ตรงประเด็นมากครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองต่ออาการปวดศีรษะไปเลยนะ จากที่เคยมองว่าเป็นเรื่องของเคมีในสมองหรือกล้ามเนื้อ มาการมองในเชิงความถี่ และความสอดคล้องระหว่างระบบภายในร่างกายกับสภาพแวดล้อมภายนอกที่ใหญ่กว่า
ใช่ค่ะ
แต่ก็มีข้อสังเกตสำคัญที่เอกสารระบุไว้อย่างชัดเจนมากนะครับว่า ข้อมูลเหล่านี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาในด้านสุขภาพแบบองค์รวม และการบำบัดด้วยพลังงานเท่านั้น
ค่ะ
ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อวินิจฉัยหรือรักษาโรค และไม่ได้มีเจตนาจะมาแทนที่คำแนะนำทางการแพทย์
ซึ่งก็เป็นคำชี้แจงที่สำคัญและจำเป็นมากนะคะ
ใช่ครับ การตัดสินใจใด ๆ เกี่ยวกับสุขภาพ ยังคงเป็นความรับผิดชอบของแต่ละบุคคล
และจากการที่เราได้สำรวจแนวคิดทั้งหมดในเอกสารนี้ มันก็ทิ้งท้ายให้เราได้ขบคิดต่อเหมือนกันนะ ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิตอลมันแทรกซึมเข้ามาในทุกมิติของชีวิต แม้กระทั่งเรื่องสุขภาวะทางใจและความรู้สึกภายในแบบนี้ มันทำให้เกิดคำถามว่า เส้นแบ่งระหว่างวิทยาศาสตร์กายภาพที่จับต้องได้ กับสิ่งที่ละเอียดอ่อนอย่างพลังงาน หรือความถี่ที่มองไม่เห็น มันกำลังจะเลือนลางหรือเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหนในอนาคตของเรากันแน่